อันนี้ต้มแบบทางหม้อหม้ออิตาลีใช้หม้ออิตาลีต้มคราวนี้จะเป็นตัวใช้ตัวตัวนี้กดสกัดกาแฟออกมา
อ่า นั่นน่ะโอ้โห
ปกติป๋าทานกาแฟดำหรืออะไรฮะ
ไม่รู้ดำแดงลุยได้ทั้งนั้นแหละอืม อืม นั่นแน่ อ้าวฝีมือ อืม
นี่คือทำอะไรอะครับ
อ่าอันนี้เป็นตัวลาเต้ค่ะ ต้มแบบ moka pot นะคะ ตัวนี้
อืม
เอ่อ
moka pot อันนี้ช่าง
วิธีทำอะไรแบบเนี้ยมันเรียกว่าอะไรไหมฮะทำไมมันน่ารักดูดูฟุ้งฟิ้งจังเลยอะครับ
คือสไตล์ slow bar ครับผม
ลาย slow bar อ๋อ
อ่า
อ่ะพี่ว่าไปพี่ว่าไป พี่เล่าไปเลย ยังไงฮะ
เอ่อก็จะเป็นเป็นเป็นสไตล์ slow bar ที่จะ ค่อนข้างช้านิดนึงต้องใช้เวลานิดนึงครับกับการสกัดกาแฟน้ำกาแฟมา
อ๋อ slow คือช้า
ใช่ครับผม
บาร์ก็คือ
ตัวพวกนี้
turntable เนี่ยเนาะ
ครับผม
ก็ เป็นเตาลาวาแบบนี้คือยังไงฮะอธิบายหน่อย
ก็คือวิธีสกัดกาแฟของตัวโมก้าเนี่ย
ครับ
ก็คือการใส่น้ำลงไปข้างล่างแล้วก็ตัวเนื้อกาแฟก็จะอยู่ในช่องตรงนี้
อืม
เพื่อที่พอน้ำร้อนก็จะดันน้ำก็จะดันขึ้นมาเพื่อผ่านเนื้อกาแฟขึ้นมา
อืม ครับ
สกัดมาให้ลูกค้าทางนี้
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะสกัดโดยการ preheat กระบอกสูบ กระบอกสูบกระบอกตัวนี้เขา
อืม
กาแฟแล้วก็จะใส่ตัวที่ตัว bottom นี้แล้วเราก็กด
ครับ
อืม
โดยที่วัดที่แรงบาร์
นั่นแน่
โอ
อันนี้เกจเกจ
้ย
ใช้แรงบาร์
ถ้าเราสกัดออกมาอันนี้จะออกมาเป็น perfect ค่อนข้าง perfect
ครับ
อันนี้จะเป็น perfect shot เพราะว่าแรงแรงแรงบาร์เขาจะอยู่ที่สิบบาร์ค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว moka pot ตัวกาเนี้ยค่ะ แรงบาร์เขาจะอยู่ที่ไม่ถึงสองบาร์ อ่า แรงดันมันจะต่างกันตัวนี้ก็จะได้เป็น perfect shot ออกมา
ลองตัวนี้ไหมฮะ
ได้หมดครับเอาทั้งสองอย่างจะได้รู้รส
ค่ะ
ทีนี้ผมอยากให้ลูกค้าลองเลือกเมล็ดดูก่อน
รู้จักคำว่า เดี๋ยวนะ รู้จักคำว่าบาร์ไหมบาร์เนี่ยมันเป็นอะไรคำว่าบาร์
บาร์ก็คือเป็น
เอ่อเมื่อกี้สองบาร์เมื่อกี้เนี่ย
สองบาร์คือแรงดันนะคะ
บาร์ครับ อืม
แรงดันของของของตัวบาร์นี่ฮะ
พอพอนึกออก
ครับผม
โอเคพอนึกออก
อย่างอย่างอย่างตัวนี้คือจากแรงกดของเราเอง
ทีนี้ผม
อันนี้คือจากความร้อนที่ดันขึ้นมาค่ะ
โอเคพอเข้าใจได้ครับว่าแรงบาร์มันคือความต่างของชั้นบรรยากาศนั่นเอง
ทีนี้ลองผมอยากลองให้เลือกเมล็ดดู
ยัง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  เอ่อ คำว่าแรงบาร์นี่นะ
ครับ
คือมันเขาจะเทียบกับบรรยากาศปกติ
ค่ะ
ครับผม
มาแต่ว่ามันจะมีแรงกดมากกว่าอากาศปกติ
ครับผม
ใช่
กดลงไปในนี้เพราะฉะนั้น
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
จึงต้องใช้ตรงนี้เข้ามาช่วย
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคเอาล่ะทีนี้ถ้าพูดถึงว่าเลือกเลือกกาแฟก็คือพวกนี้นะกาแฟ
ใช่ค่ะ
จะเลือกอะไรก็ว่าไปตามนั้น
ค่ะ
อันนี้ใส่อะไรให้ผมเนี่ย
อ๋ออันนี้ของลูกค้าที่อยู่ในรถค่ะ
เอาแล้วกัน
เขาสั่งสั่งพอดีสั่งก่อนค่ะ
<laughs> โอเค
อันนี้เป็นเลลาเต้ค่ะ
เอาละเต้ อันแน่เข้าใจเอาทีนี้ให้ผมเลือกใช่ไหม
ค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นพีเบอรี่ครับผม
เออ
อันนี้ honey process ครับผมคั่วเข้มทั้งคู่
เออ
อันนี้คือ dry process ครับผมกลางค่อนเข้ม
เออ
ส่วนนี้เป็นโรบัสต้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมส่วนนี้คือไทยลาวครับผมกลางค่อนเข้ม
อืม
แต่จะติดติดเปรี้ยววูบวูบวูบนิดเดียวฮะเปรี้ยวจะติดแค่นิดเดียว
ไทย ไทยกับลาว
ไทยกับลาว
ไอ้นี่มีไทยกับลาวปนกัน
ใช่ครับผมเป็นอาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นไทยกับลายครับลาวครับผม
ไทยลาว
นี่มาแล้วมาแล้ว
โอเค ถ้าอย่างนั้นเลือกไทยกับลาวเออ
อ่าโอเค
นี่ไทยกับลาวก่อนที่จะ คือก่อนที่จะบดเนี้ยผมอยากให้ป๋า test ก่อน test กลิ่นก่อน
เทสกลิ่นครับ
กลิ่นก่อนบด
โอ้โห
นี่กลิ่นก่อนบดแล้วหลังบด
อ่าก่อนบท
ผมจะใส่กาแฟ ผมจะใส่กาแฟให้ป๋าประมาณสิบแปดถึงยี่สิบโอ้ย
อู้
สิบแปดถึงยี่สิบกรัมนะฮะ
อ๋อ เออ
ไม่เอานี่ต่อ ค่ะ
เนี่ย
สิบแปดถึงยี่สิบกรัม
สิบแปดถึงยี่สิบกรัมอ่า
ก็น่าจะพอละ
อืม
นุ่มบด
ว่าแล้วก็ บดขยี้ให้แหลกลาน
ใช่แล้วครับโอ้ยเดี๋ยวก่อน
อืม
เอาอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวมันร้อน ไม่ได้ตื่นเต้นใช่ไหม
ไม่ได้ครับผมเท่านี้ผมไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะ
อ๋อ มือมือสั่นตื่นเต้น
อ่า
คือต้องใส่นี่
บดขยี้ให้แหลกลาน
ใช่แล้ว
อืม
นี่ฮะ
ทำไมจึงคิด วิธีแบบนี้หรือจะช่องต้องต้องสไตล์นี้อะครับ
คือผมผมผมเลือกที่คือตอนนี้สไตล์นี้มันเยอะแล้วแหละจริงๆแล้ว
อืม
ผมไปเลือกที่จะขายความต่างจากกาแฟเครื่อง machine หรือร้านทั่วไปเรา ความรู้สึกของผมมีเมล็ดให้ลูกค้าเลือกอะไรเงี้ย
อืม
เราไปทานกาแฟตามร้านใหญ่ๆแบบปกติผมมองว่าไม่มีเมล็ดให้เราเลือกอันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้
เออ อืม เอาละเข้าเครื่องบดอ่า
แล้วก็บด ครับผม
อืม
แรงแรงบาร์เท่าไหร่ครับตอนนี้
อันนี้เป็นไอไอตัวตัวตัวบดครับ
แรงแขนแรงแขนแขนเรา
แล้วก็ตึงๆเหมือนกัน เพราะมันเป็นกลางค่อนเข้มก็จะ นิดนึง
<laughs> อืม
จะรู้ได้ยังไงว่าที่หมุนอยู่ได้ที่แล้วอะครับพี่
ก็คือว่ามันไม่มีมันไม่มีแรงต้านอย่างนี้ฮะ
นั่น
อืม
มันจะฟรีเลย
แน่
นี่นี่ครับเนี่ยใช่เลย
อืม <laughs>
แต่ถ้าเป็นตัว blend ตัวนั้นก็คือจะคาเฟอีนก็จะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อ่า
เพราะโดย ลักษณะเฉพาะของโรบัสต้า
อืม
คาเฟอีนเขาจะมากกว่าอาราบิก้าสามเท่าประมาณประมาณสามเท่า
ครับผม ครับครับ อืม แล้วก็เป็น
เปิดแก๊สให้ด้วย
พอๆกับพวกกลุ่มศิลปินอย่างนั้นน่ะนะ
มันเป็นศิลปะครับ
เออ
มันคือศิลปะ
ศิลปะศิลปิน
แบบนี้นะคะแก้วแบบ สักครู่นะคะ
ศิลปะศิลปิน
เนี่ยมันจะพังมันจะเกือบไป
เออ อืม
เนี่ยฮะมันจะฟรีแล้ว
เออ
อืม
เอา เอาเข้าไป กว่าจะได้กินสักหนึ่งแก้วเนี่ยเอาเอาเข้าไป
slow bar ก็
อืม slow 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 motion
คือผมจะให้ป้าป๋า test กลิ่นหลัง
ดม
slow motion slow but sure
บด
อ๋อเก็บห้าสิบ
โอเค เข้มข้นกว่า
กลิ่นก็จะออก
อืม ครับอืม เนี่ยนะ อืม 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 เอาเอาเข้าไป นั่นแน่ นั่นแน่ อืม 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 โอ้โห ขั้นตอนเนี่ยเอาเรื่องไว้เฮ้ยอืม นั่นแน่
อ๋อสี่สิบค่ะ
อืม
สี่สิบร้อนนะคะ
อืม
โอ้ยแต่ว่าราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะพี่
ไม่ฮะ
แล้วจะโอ้โหอุปกรณ์ขนาดนี้ทำขนาดนี้เนาะ หมายถึงจุดคือได้กำไรบ้างไหมเนาะ
ผมก็ <laughs>
อืม
นี่คืออัดบาร์เนาะ
ใช่ครับผมอัดอัดไม่ครับอัดให้กับเนื้อกาแฟมันเขาแน่นนะฮะ
อัดมือ
อืม เอา โอ้โห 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 โอ้โห
มา
นั่นนะ
มีมัสคาร่าด้วย
ฮ่าฮ่า
<laughs>
อ๋อมีดิจิตอลด้วยนะฮะ
อืม นั่นแน่
น้ำร้อน
มีมีมีเครื่องชั่ง อ๋อระดับบาร์โอเคเข้าใจได้
ไม่อันนี้ผมจะผมจะดึงน้ำออกมาอยู่ที่แบบช็อตหนึ่งฮะ
อืม
slow bar กาแฟ slow bar
อืม
ไม่ใส่น้ำตาล
อืม อืม นั่นแน่ อืม อืม
นี่ตัวน้ำเขาก็คงจะ
ผมใช้น้ำประมาณเก้าสิบสี่องศา
นั่นแน่ อืม เอาเลยกดเลยเปิด
เราจะกดไปที่ค้างไว้ที่สามบาร์ฮะประมาณสิบห้าวินาที
นั่นแน่ อ๋อลงล่างทีละหยดสองหยดอย่างนี้อืม อ่า